สำหรับตอนนี้เราก็จะมาลุย Final Project กันต่อนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราได้ include เจ้าตัว pin ต่างๆ ที่เราต้องใช้เนี่ยเข้ามาในโปรเจกต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวสิ่งที่เราจะทำกันในตอนนี้นะครับ นั่นก็คือเราจะทำหน้าจอแรกอันนี้กันนะครับ ก็คือมันจะต้องโชว์วันที่แล้วก็เวลาปัจจุบันนะที่นับไปเรื่อยๆทุกวินะครับ แล้วก็status ของเจ้าตัวปั๊มน้ำของเรานะครับ แน่นอนครับว่าถ้าเราต้องการที่จะโชว์เวลาเนี่ยเราก็จะต้องใช้ RTC นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใช้ library RTC เลยนะครับแบบที่เราเคยทำกันนะครับ ก็แน่นอนนะครับผมจะเริ่มจากการ sharp include RTC ดี เอส หนึ่งสามศูนย์สอง นะเพราะว่าเป็นเบอร์ RTC ที่เราใช้ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะประกาศนะครับ ทรี วาย นะครับ แล้วก็ผมจะตั้งชื่อว่า mywire นะครับ ตัวนี้เราจะต้องใส่สายที่เราต่อไปที่ RTC นะครับ เริ่มจาก data clock แล้วก็ reset นะครับ ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราได้ประกาศไว้แล้วนะครับว่า pin data เราใช้ pin อะไร pin clock เราใช้ pin อะไร แล้วก็ pin reset เราใช้ pin อะไรนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมก็จะใส่มันลงไปได้เลยนะครับ ก็คือเริ่มจากอันแรกก็คือ RTC underscore data นะครับ แล้วก็ RTC underscore clock นะครับ แล้วก็ RTC underscore reset นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ให้ทุกคนดูนะครับว่าตัวเองเนี่ยต่อ RTC อยู่ที่ pin ไหนนะครับ ของผมเนี่ยต่อในลักษณะนี้นะครับ ก็เลยใส่แบบนี้นะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรใหม่นะครับ เหมือนตอนที่เราเคยใช้ RTC เลยนะครับ ถ้าใครจำไม่ได้แนะนำว่าให้ย้อนกลับไปดูตอนที่เป็น RTC ของผมนะครับ ถัดมานะครับเราก็จะประกาศแบบนี้นะครับ ก็คือ ds หนึ่งสามศูนย์สอง นะครับ แล้วก็ใส่ mywire เข้าไปนะครับ ได้ตัวแปรที่ชื่อว่า RTC เข้ามานะครับ ตัวนี้ถ้าใครจำได้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องอ่านเวลาใน RTC ก่อนนะครับว่าเวลาเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าได้ใน RTC นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราทำนะครับก็คือเราจะสร้าง compile time ขึ้นมานะครับ สร้าง compile time ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะสั่งผมจะสร้างตัวแปรหนึ่งตัวนะครับ เป็น class RTC date time นะครับ ตัวแปรตัวนี้ผมจะให้ชื่อว่า now นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็จะสั่ง now เท่ากับ RTC dot get date time นะครับเราจะสั่ง now เท่ากับ RTC จุด get date time นะครับ เพื่อดึงเวลาจาก RTC มา จากนั้นเนี่ยเราก็จะเช็คนะครับ เราก็จะเช็คว่าถ้า now น้อยกว่า compile time นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่า now เนี่ยมันน้อยกว่า compile นะครับ ตัวนี้หมายความว่าเวลาใน RTC เนี่ยมันผิดถูกไหมครับ เราก็จะสั่ง RTC จุด set date time นะครับ set ด้วย compile time นะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือเช็คว่าเวลาใน RTC เนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า ถ้ามันถูกต้องอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ทำอะไร แต่ถ้ามันไม่ถูกต้องนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือถ้าเกิดว่า compile เนี่ยมันมากกว่าเวลาปัจจุบัน เวลาปัจจุบันคือเวลาที่อยู่ใน RTC นะครับ ถ้ามันมากกว่าแปลว่าเวลาผิดนะครับ ให้เซตเวลานะครับด้วย compile time นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นการเซตเวลาใหม่นะครับ ถ้าเวลาผิดนะครับ ตรงนี้ผมเคยสอนไปแล้วนะครับ ตอนที่ผมสอนเรื่อง RTC นะครับ ฉะนั้นถ้าใครยังงงนะครับ แนะนำว่าให้ย้อนกลับไปดูนะครับ จากนั้นนะครับสังเกตว่าเวลาของผมเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทุกๆ หนึ่ง วิทีละ หนึ่ง ฉะนั้นเนี่ยแปลว่าผมจะต้องมีการนับเวลาทุกๆ หนึ่ง วิถูกไหมครับ เพราะงั้นเนี่ยผมจะต้อง loop ทุกๆ หนึ่ง วินะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราจะใช้ milli ก็ได้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราเรียน timer มาแล้วนะครับ ฉะนั้นในเลคเชอร์นี้นะครับผมจะใช้ timer นะครับ ผมจะใช้ timer ในการนับเวลาทุกๆ หนึ่ง วินะครับ หรือว่าทำอะไรบางอย่างทุกๆ หนึ่ง วินะครับ ฉะนั้นเราก็จะใช้ library นะครับ ผมใช้ library ชื่อว่า timer one นะครับ library ชื่อว่า timer one dot h นะครับ จากนั้นผมก็จะสั่งนะครับ timer จุด initialize นะครับ ผมจะสั่ง timer one นะครับ จุด initialize initialize นะครับ timer one จุด initialize นะครับ แล้วก็ผมจะ loop ทุกๆ หนึ่ง วินะครับ ผมก็ใส่ หนึ่ง ล้านนะครับ ใส่ หนึ่ง ล้านนะครับ เพราะว่าผมจะให้ timer เนี่ยทำงานทุกๆ หนึ่ง วินะครับ ฉะนั้นตรงนี้ต้องใส่หน่วย microsecond นะครับ ผมก็เลยใส่ หนึ่ง ล้านนะครับ ก็คือ หนึ่ง วินาทีนั่นเองนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะต้องสร้าง ISR ถูกไหมครับ interrupt service routine นะครับ ผมก็จะสร้างฟังก์ชัน หนึ่ง ฟังก์ชันนะครับ ชื่อว่า timer ISR นะครับ สร้างฟังก์ชันชื่อว่า timer ISR นะครับ จากนั้นเนี่ยผมจะสร้างตัวแปรนะครับ ผมจะสร้างตัวแปรชื่อว่า timer one flag นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า timer one flag นะครับ ให้ค่าเริ่มต้นเนี่ยมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ จากนั้นเนี่ยทุกๆ หนึ่ง วินะครับ ก็คือทุกครั้งที่ timer ISR run นะครับ ผมจะเปลี่ยนตัวแปรตัวนี้เป็นเลขหนึ่งนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะสั่ง timer one จุด attach interrupt นะครับ เราก็จะใส่ timer ISR นี้เข้าไปนะครับ บอกว่าฟังก์ชันนี้นะครับเป็น interrupt service routine นะครับ จากนั้นเนี่ยหมายความว่านะครับตอนนี้เนี่ยทุกๆ หนึ่ง วินะครับ เจ้าตัวแปร timer one flag เนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งนะครับ จากนั้นเนี่ยใน loop เราก็เช็คว่าถ้าเกิดว่า timer one flag นะครับเป็นเลขหนึ่งนะครับเป็นเลขหนึ่งเราก็จะทำอะไรบางอย่างนะครับ โดยการผมตรงนี้ผมจะสั่ง serial จุด print line ก่อนนะครับ print คำว่า hi แบบนี้นะครับอ่านี้ปริ้นขึ้นมาให้ดูก่อนนะครับ แน่นอนว่าจะใช้ serial นะครับ ฉะนั้นก็ต้องสั่ง serial จุด begin ด้วยนะครับ เก้าพันหกร้อย นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องเปลี่ยน timer one flag เนี่ยให้กลับเป็นเลขศูนย์ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รอเจ้าตัว ISR เนี่ยเปลี่ยนกลับเป็นเลขหนึ่งอีกครั้งหนึ่งในอีก หนึ่ง วิถัดไปนะครับ ตรงนี้ผมก็ได้อธิบายไว้แล้วเช่นกันนะครับ ในตอนที่เป็นเรื่อง timer นะครับ ถ้าใครยังงงก็ ย้อนกลับไปดูตอน timer ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดอัปโหลดดูนะครับ สังเกตว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวไมโครก็จะปริ้นคำว่า hi ทุกๆ หนึ่ง วินะครับ โดยการใช้เจ้าตัว timer interrupt นะครับ ตรงนี้เนี่ยมีจุดที่ผมอยากจะเพิ่มให้มันดีขึ้นนิดนึง จริงๆโค้ดเนี่ยมันทำงานได้แล้วนะครับ แต่ว่ามันมีจุดที่ยังไม่ดีอยู่นะครับ นั่นก็คือตัวแปรตัวนี้นะครับ ตัวแปรที่ชื่อว่า timer one flag ตัวนี้นะครับ ตัวแปรตัวนี้เนี่ยมันจะใช้ในการเก็บค่าแค่ ศูนย์ กับ หนึ่ง เท่านั้นนะครับ ตัวแปรนี้เนี่ยเก็บค่าแค่ ศูนย์ กับ หนึ่ง เท่านั้น ไม่มีค่าอื่นเลยนะครับ เพราะว่าเริ่มมาเนี่ยมันมีค่าเป็น ศูนย์ จากนั้น ใน ไอ เอส อาร์ เราเปลี่ยนมันเป็น หนึ่ง ใช่ไหมครับ จากนั้นเนี่ยใน loop เราก็เช็คว่าถ้ามันเป็น หนึ่ง ก็ ให้เข้า loop แล้วก็เปลี่ยนมันกลับเป็น ศูนย์ ฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวแปรนี้เนี่ยมันไม่มีทางที่จะมีค่าเป็นอย่างอื่นได้เลยนะครับ นอกจาก ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับ ซึ่งตัวแปรประเภทนี้เนี่ยเราใช้กันเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ int เนี่ยมันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะ เพราะว่า int เนี่ยมันกินพื้นที่ถึง สิบหก บิตนะครับ หรือว่า สอง ไบต์ ทั้งๆที่จริงๆแล้วตัวแปรตัวนี้เนี่ยมันเก็บค่าแค่ ศูนย์ กับ หนึ่ง เองนะครับ แล้วตัวแปรประเภทนี้เราใช้กันเยอะมากด้วยนะครับ แล้วถ้าเรามีตัวแปรประเภทนี้เยอะๆนะครับ แต่ว่าเราไปใช้ int เนี่ยมันก็จะกิน memory นะครับ เพราะงั้นจริงๆแล้วมันมีประเภทตัวแปรนะครับที่เหมาะมากกว่า int นะครับ นั่นก็คือ ประเภทตัวแปรที่ชื่อว่า bool นะครับ B O O L นะ boolean นะครับ boolean ตัวนี้เนี่ยมันจะเก็บค่าได้แค่ สอง ค่านะครับ ก็คือ ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับ ซึ่งตรงกับ use case ของเราเลยนะครับ แล้วมันก็จะกินพื้นที่แค่ หนึ่ง ไบต์เท่านั้น หรือว่าประมาณ แปด บิตนะครับ น้อยกว่า สอง เท่านั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย boolean เนี่ยปกติแล้วเราจะไม่ใช้เลข ศูนย์ กับเลข หนึ่ง นะครับ เราจะใช้คำว่า false กับ true แทนนะครับ false กับ true นะครับ ก็คือ false ก็แปลว่าผิดใช่ไหมครับ false เนี่ยก็คือเลข ศูนย์ นะครับ true ก็คือเลข หนึ่ง ฉะนั้นจริงๆแล้วตรงนี้เราสามารถเขียน ให้ค่าเริ่มต้นเนี่ยเป็น false ได้นะครับ ค่าเริ่มต้นเป็น false นะครับ จากนั้นเนี่ยใน timer ไอ เอส อาร์ ทุกครั้งเราก็เปลี่ยนมันเป็น true นะครับแบบนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนมันเป็น true นะครับ จากนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็เช็คว่าถ้า timer หนึ่งนะครับมีค่าเท่ากับ true นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เมื่อเข้า loop เสร็จเราก็จะเปลี่ยนมันกลับเป็น false แบบนี้ ได้นะครับ จริงๆแล้วเจ้าตัว true กับ false เนี่ยมันก็คือ ศูนย์ กับ หนึ่ง นั่นแหละครับ เพราะงั้นจะใช้ true หรือ false หรือจะใช้ ศูนย์ กับ หนึ่ง เนี่ยมีค่าเท่ากันนะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนนะครับ แต่ว่าการใช้ true กับ false เนี่ยมันก็จะดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยจริงๆเราไม่จำเป็นที่จะต้อง compare แบบนี้นะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวแปร timer one flag เนี่ยมันเป็น true กับ false อยู่แล้วนะครับ หมายความว่าเราไม่ต้องเทียบนะครับ เราไม่ต้องเทียบ ถ้ามันเป็น true เมื่อไหร่นะมันก็จะเข้า if block นี้เองนะครับ ถ้ามันเป็น false มันก็จะไม่เข้านะครับ ฉะนั้นกรณีนี้นะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องจับเท่ากับเท่ากับ true แล้วนะครับ จริงๆทำก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ แต่ว่ามันไม่จำเป็นนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ สังเกตว่าถ้าผมเปลี่ยนโค้ดมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วลองอัปโหลดดูนะครับ มันก็จะ ให้ผลเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้อย่าลืมนะครับว่าไม่จำเป็นที่จะต้องใช้คำว่า false กับ true ก็ได้อย่างที่ผมบอกนะครับ จะใช้ ศูนย์ กับ หนึ่ง เหมือนเดิมก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะครับ จากนั้นนะครับทุกๆ หนึ่ง วิเราจะทำอะไรนะครับ สิ่งที่เราจะทำนะครับนั่นก็คือทุกๆ หนึ่ง วิเนี่ยเราจะอ่านค่าเวลานะครับ ก็คือผมจะใช้ตัวแปร now นะครับที่เป็นตัวแปร global ตัวนี้นะครับ ผมก็จะบอกว่าทุกๆ หนึ่ง วิเนี่ยให้นะครับ R T C จุด get date time นะครับ ก็คืออ่านเวลานะครับ ทุกๆ หนึ่ง วิเราจะอ่านเวลาจาก R T C เพื่อดูว่ามันถูกต้องแล้วนะครับ เราจะลอง serial print มาดูนะครับ ก็คือเราจะลอง serial print เราจะลอง print now จุด day นะครับ แล้วก็ print slash นะครับ แล้วก็ print now จุด month นะครับ slash นะครับ แล้วก็ print now จุด year นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ print เป็นวรรคนะครับ อันนี้ผมแค่จะลองปริ้นค่าจาก R T C มาดูนะครับ ว่าที่เราอ่านค่าจาก R T C เนี่ยมันมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะปริ้นวันแล้วก็เวลาออกมานะครับ จะ print hour นะครับ minute นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เราก็จะ print line นะครับ ลอง print second ออกมา แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองอัปโหลดดูนะครับ ตรงนี้ผมเขียนผิดนะ ก็ ตรงนี้นะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ามันก็จะปริ้นเวลาออกมานะครับ ทุกๆ หนึ่ง วินะครับ ซึ่งก็ตรงกับเวลาปัจจุบันนะครับ ใกล้เคียงกับเวลาปัจจุบันมากนะครับสำหรับตอนหน้านะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาเวลาอันนี้นะครับ เวลาที่กำลังโชว์อยู่ตรงนี้เนี่ย ขึ้นมาโชว์บนจอ แอล ซี ดี กันนะครับ